หวานไก่ครับ เขียวหวานไก่ครับ วันนี้เขียวหวานไก่ครับ โอ้ยมะเขือเน้นๆเลยนี่แหละของโปรด อืม อร่อยมาก อืม อร่อยจริงๆ
ตรงนี้ตามสบายเลย
อืม
ขนมก็มี ขนมเขาเรียกอะไรขนมเทียนขนมเข่ง
เอ้าขนมอ่ะ
ขนม
ตอนแรกคิดว่าเทียนหอม
ไม่ใช่ เมากลับมา สลบเลย